ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีที่มาเที่ยวค่ายที่รับนกเองครับที่โทรมาปิดที่โทรมาสอบถามก็ขอขอบพระคุณมากครับนี่ครับก็วันนี้ก็เวลาเย็นแล้วก็เอานกมาใหม่ สองตัวครับนี่ครับ ก็มีตัวนี้เสียงโตคารมแล้วก็มีตัวนี้ครับนี่นี่ที่คูอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับตัวนี้เป็นนกฝึกครับนกฝึกครับได้นกประมาณสักห้าตัวได้ครับนี่ครับแต่เป็นนกรีบเฟืองครับตัวนี้นี่ ครับนี่ครับก็ตัวนี้เจ้าสิงห์ดำครับยังอยู่ครับนี่ให้ดูลายดูใบขี้เหล็กครับ นี่ครับตัวนี้หลุดจองมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรครับก็ ราคาก็ถ้าอยากได้ก็คุยกันได้ครับอันนี้เป็นนกกุกเดียวครับ นี่ครับลายสวยครับใบขี้เหล็กทียิบเลยครับนี่ ครับนี่ครับดูครับหนาครับนี่แตกหมดงามดีครับตัวนี้มาใหม่ครับ ตัวนี้เจ้า เจ้าเพชรมงคลครับเพชรมงคลนี่ตัวตัวครับนี่ตัวนี้เป็นเสียงโตคารมครับตัวนี้ครับนี่ตัวนี้ต่อต้นไม้ครับนี่ ครับได้ภูคงภูเขาต้นไม้ใหญ่เจ้าของบอกครับก็ ไปแบ่งมาก็ไม่แพงครับตัวนี้จะเป็นนก สองกุกครับนี่ครับ อืมคารมดีครับนี่ครับ นี่ก็ให้ เอฟ ซี ดูได้ชมครับ เอฟ ซี บอกหาจุดจวดหน่อยจุดจวดหน่อยครับบอกได้เลยครับก็จัดไปครับนี่ ก็ไม่แพงโทรศัพท์ได้ครับโทรศัพท์ถามได้ครับ นี่ตัวหนึ่งนกฝึกก็ไม่แพงครับนี่ก็ ราคาย่อมเยาวครับชอบ ตัวไหนก็โทรหานกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ตัวนี้ก็คารมดี จะเป็นนกฝึกครับนี่นี่รีบเฟืองครับ วันนี้กุกเดียวทีนี้สองกุกครับนี่ ครับเนี่ย อย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับโอนจริงส่งจริงครับไม่ได้โม้ครับ